มันเผ็ดมาก มันยี่ห้ออะไรเทอร์โบอ่ะ
คลิปนี้ทีมงานจะได้กินขนมที่ไม่เคยกินมาก่อน แต่รับรองว่ารสชาติไม่ธรรมดาแน่นอนครับ มาดู reaction ของทุกคนกันนะครับ
อดใจไม่ไหวนะคะ ก่อนจะรีวิวขอหนึ่งถุงก่อน
ครับ
อันนี้ดาก้าขอให้เจเดนซื้อมาให้ป่ะ
ใช่ครับ
มันคืออะไรแม่ก็ไม่เคยทานเลย
มันเป็นชิปครับ
เหรออ๋อ มันเป็นฝรั่งแซ่บๆ
แต่แซ่บๆหน่อย
เผ็ดๆเหรอลูก
ใช่ครับงั้นผมขอ
ครับ โอ้โห ไหนหยิบออกมาให้ดูหน่อยลูก อือหือ ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
อืม
เห็นไหม
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บอยู่โห
เปรี้ยวๆหน่อย
เปรี้ยวหน่อย ไหนขอดูปากหน่อย กลิ่นพริกฉุนดีจัง ดูปากหน่อย อือหือ ตอนนี้ดาก้ามีขนมมาให้อับดุลชิมนะ ไหนอับดุลลองชิมสิ
โห
Okay.
น่าจะเผ็ดมากนะครับ
อับดุลเคยเห็นมาก่อนไหม
ไม่ครับ
ไหนโชว์ให้ดูหน่อยครับว่าสีเป็นสีอะไร โอ้สีแดงเนาะ
สีแดงมาก
มีสีฟ้าด้วย
แล้วมี ปลาด้วย
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยฮะ
แล้วอร่อยไหม
นิดหน่อยเผ็ดนิดหน่อย
อร่อยไหม
อร่อยครับ
โหแต่ดูสีนะ
ฟ้า
แดงมากนี่
อันนี้สลับกันหรือเปล่า
อับดุลหน้านิ่งมากอะ
ชอบอะไรมากกว่า
อันนี้อันเผ็ดเหรออันนี้อร่อยกว่า
แล้วเอาสีน้ำเงินอร่อยกว่า
อืม
สีแดงเผ็ดกว่าไหม
สีแดงตอนแรกมันจะไม่เผ็ดหลังๆมันจะแสบนิดหน่อยครับ
อ๋อ โอเค อันนี้น่ากลัวเหรอ
อันนี้น่ากลัวมาก
จริงป่ะ เพราะอะไรอะคะ
มันเผ็ดมาก มันยี่ห้ออะไรเทอร์โบอ่ะ
อ่ะ
ดีแฮมวัน เผ็ดปะ ไม่ค่อย
ขอดูหน้าทุกคนหน่อย ดาก้ากับฮาริส เป็นไง
ไม่เผ็ดฮะ
เหรอ
เออ
จริงนะ
ไม่เผ็ดอ่ะ
สู้อันสีฟ้าไม่ได้เลยบอ
จริงป่ะ
เหมือนเล่รสเผ็ดนะครับ
เหรอ
มันเปรี้ยวๆ
อืม อร่อยด้วย
แต่แปลกนะ ของฝรั่งอ่ะจะเปรี้ยว
อร่อย อร่อยครับ อร่อย
จริงป่ะ เอาไม่เผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ดครับ ผิดคาดเลยครับ
แปลว่าเผ็ดของฝรั่งกับของคนไทยคือต่างกันไง
ไม่แต่มันมีสีฟ้าอันนั้นนะเผ็ด
ฟิลเป็นไงคะ
เฮ้ยพี่หน่อย เปรี้ยวปี๊ด
โอ้แปลกนะของฝรั่งอ่ะจะเปรี้ยวทุกอันเลยเนาะ
แต่อร่อยนะ ใช่ครับ
มีความรู้สึกเหมือนแบบต้มยำหรือแบบยำของไทยอะเนาะ
ใช่ครับเปรี้ยวมาก
อ่า ตอนนี้เนี่ยดาก้าไหนขอดูหน่อยครับ ถุงขนม อันนี้เป็นถุงขนมที่ เป็นไง
มาอเมริกา
เปรี้ยวมากมาจากอเมริกานะคะก็แต่ให้ทุกคนลองชิมสิ
อ้าว
มาอาคนละหนึ่งก่อน
อาพอล่า หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อร่อยพอกินไปกินมาอร่อยครับอร่อยไหม อร่อยกินต่ออีกอัน
พี่กรณ์ยังพี่กรณ์ยังทำหน้านิ่งอยู่เขาบอกให้ทำหน้านิ่งโอเคถ้าไม่ทำหน้านิ่งเนี่ยรสชาติมันเป็นไงคะ
ใช้ได้ไหมก่อน
มันเฉยๆอะครับ มันหวานหวานเปรี้ยวๆอ่ะ
ใช่ใช่
หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวมากไหม
อืมถ้าคำแรกโดนมันก็นิดๆพอเคี้ยวแล้วอร่อยแล้วครับทีนี้
อ๋อพอเคี้ยวแล้วอร่อย
จากเปรี้ยวกลายเป็นอร่อยครับ
โอเค เป็นไงพี่นกทานอะไรเข้าไปคะ
ขนมนี้
มัชเมลโล่มัชเมลโล่แบบสุดเปรี้ยว ไม่รู้ตัวว่า
เห็นหน้าตาน่ารัก
ฮะเห็นหน้าตาน่ารัก
น่ารักนึกว่ามันจะหวานน่ารัก
<laughs> โอ้นี่แบบสุดเปรี้ยวสุดเปรี้ยว อ่าไหนอันนี้เป็นอะไรครับดาก้า
เอ่อ Mexican hot sauce ครับ
เดี๋ยวนะ นี่โอ้ extra spicy ด้วยนะเนี่ย
อุ้ยด้านใน
โอ้
อุ้ยกินแบบ
เป็นไง กินเป็นไง
โอ้ ลูกมะขามไทย
เหรออารมณ์เหมือนลูกอมมะขามเหรอ
<laughs> ไอ้ที่มันเป็นห่อๆอ่ะเป็นคล้ายๆลูกหวานแล้วก็เคี้ยวเหนียวๆอ่ะ
อ๋อ แบบแซ่บๆเผ็ดๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ผมว่าไม่ใช่ลูกมะขามนะนี่หมูสวรรค์เนี่ย
โอ้ my god
<laughs> เป็นไงรสชาติเป็นไง
ไงฮาริส
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวเหรอ
ไม่เผ็ดเลยครับ
อ้าวเหรอไม่เผ็ดเหรอ
เปรี้ยวมากกว่าเผ็ด
แปลว่าคนไทยเนี่ยทานเผ็ดเก่งกว่าชาติอื่นเนาะ
ผมว่าเรื่องจริงครับ
ผมว่าอันนี้เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวครับ
เหรอ
ไม่เผ็ดแต่มันเปรี้ยวครับ
เหรอ อันนี้เป็นโดริโตสรสอะไรครับ
รสซอลซ่าครับเมซิโก
แล้วก็เป็น hot sauce ซอสเผ็ดนะคะเผ็ดอีกแล้วไม่รู้เผ็ดจริงเปล่าอันไหนทุกคนลองชิมสิ
เผ็ดครับ
ไม่เผ็ดหรอกลิ่นเป็นไงคะ
โอ้ไม่เผ็ดเลยครับ ไม่เผ็ดเลยครับ อันนี้เหมือนไม่มีรสชาติอะไรเลย
เหรอ จริงป่ะ ที่เขาว่าแบบ
ครับ
เผ็ดอะไรไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลย
สู้เลยของเราไม่ได้เลย แล้วอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเหรอ
ครับอร่อยเลยครับ
เหรออร่อยเลยเหรอเฮ้ยเพิ่งสังเกตพี่เบคแฮมจัดฟัน โอ้เบคแฮมสุดหล่อจัดฟันนะไหนยิงฟันสิเออ นี่ก็เป็นขนมจากน่าจะเม็กซิโกเหมือนกันหรือเปล่าพ่อหลุยคะนี่มาจากเม็กซิโกป่ะ แต่คือเขาซื้อมาจากอเมริกานะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นขนมของอะไร
ถั่วตัดเม็กซิโกครับผม เขาหรือเคยชิม
อันนี้
อร่อย
อันนี้ขนมอาหรับครับ
จริงป่ะ
อันนี้ขนมอาหรับ
แต่
ไม่ทั่วโลกไง
ทุกคนเคลมว่าเป็นขนมของตัวเองนะ
ย้อนไปสักยี่สิบปีแล้วนี่ในไทยนิยมนะถั่วตัด
ใช่ไหม
แต่ว่าในไทยจะเป็นแบบแท่งๆเป็น
ใช่จะเห็นเป็นถั่วนี่บดมาละเอียดเลยเนาะ
อร่อยอร่อยครับ
อร่อยครับ
แล้วอร่อยมันเค็มไหม
ไม่หวาน
หวานอ๋ออับดุลว่าเป็นของอาหรับใช่ไหม
ผมไม่รู้ผมกินตั้งแต่เด็กอะครับ
อ๋อกินตั้งแต่เด็ก
แล้วแม่ก็บอกผมว่า
เออ
ว่ามันคือขนมโกที่ไม่ฝืดคอ
เหรออร่อยอร่อยกว่าถั่วตัดเราไหมหรือว่าคนละแบบ
มันเหมือนขนมโกถั่วตัดมันรวมกันนะครับ
อ๋อเพราะเขาบดมาละเอียดมากเลยอะเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้นะคะเป็น
พุดดิ้งจากเม็กซิโก
ใช่โอ้โห
อันนี้มาจากประเทศเม็กซิโกเคยได้ยินไหมฮาริส
ใครรู้จักประเทศเม็กซิโกบ้าง
รู้จักครับรู้จัก
ดาก้ารู้จักไหมครับ ขอดูหน่อยครับนี่นะเป็นแบบเป็นพุดดิ้งอย่างนี้เนาะนี่เป็นพุดดิ้งแบบนี้นะคะ
ช้อนจิ๋ว
โอ้แล้วก็มีช้อนจิ๋วให้ด้วย มีมีใครเคยทานเม็กซิกันพุดดิ้งบ้าง
ไม่เคย
ครั้งแรกในชีวิตนะ โอเค โอ้ก็ดูดีนะใช้ได้นะอารมณ์เหมือนเป็นช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้อร่อยครับ
เหรอมันเป็นไงอ่ะ
หวานครับ
อร่อยครับ
หวาน
คือมันมันเหมือนขนมในไทยเราอะขนมนึงแต่ไม่รู้ขนมอะไรมันคล้ายๆที่มันจะมีถั่วอยู่ข้างในด้วยครับ
ถั่วอยู่ข้างในมันเหมือนเป็นแบบมีถั่วเหรอ
ใช่ครับเป็นเป็นไอ้เนี่ยก้อนกลมๆอ่ะมันจะได้สองอันอ่ะอันละสองบาทอ่ะ
แล้วก็มันก็จะเป็นช็อกโกแลตใช่ไหม
เออ
เหรอ อันนี้ก็คือช็อกโกแลตกับถั่วเป็นช็อกโกแลตแบบถั่วเหรอคะ
อันนี้ของผมไม่ใช่ช็อกโกแลต
ของผมมันไม่ใช่ช็อกโกแลตครับมันเป็นสตรอเบอรี่
อ๋อเป็นสตรอเบอรี่สองอันไม่เหมือนกันเนาะบางอันเป็นสีขาวกับสตรอเบอรี่นะคะ
ของผมช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่
อ๋อแต่ละอันไม่เหมือนกันแต่คือสรุปคือมันจะถั่วๆนิดนึงเหมือนช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่อะไรเงี้ยล่ะคะ
ใช่ครับใช่
แต่คือมีถั่วด้วยเหรอ
ไม่มีครับแต่ว่าแค่มันคล้ายๆกับขนมในไทยเราเฉยๆครับ
อ๋อแต่อร่อย
อร่อยครับ
เหรอโอเคอับดุลครับอับดุลชิมอันนี้หน่อย
เดินมายิ้มๆจะเล่นอะไร
ไหนดมก่อน
อ๋อได้ครับ
อาชิม
หนึ่งครับ
ยางรถยนต์
กะละแม
จะมาต่อย
เป็นไง
dark choc
ผม
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ แล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับ จะได้ทำคลิปแบบนี้อีก แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลองออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย